Cooking byJM สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับพวกเรา Cooking by JM วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเมนูที่ชิคๆง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ นั่นก็คือเมนูมาม่าไฮคลาสขั้นตอนจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำลงไปรอจนเดือด ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ แล้วคนให้ละลายเข้ากัน จากนั้นเติมนมสดลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกที น้ำเดือดแล้วใส่มาม่าลงไป จนมาม่าสุกได้ที่นะคะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปได้เลย แล้วก็ตั้งน้ำใหม่ลวกกุ้งและปลาหมึกค่ะ พอสุกได้ที่แล้วใช้ตะแกรงตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาไปพักไว้ นำเครื่องที่เตรียมไว้ตกแต่งตามใจชอบของเราเลย ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งลงไปตามจำนวนที่เราชอบเลย ใส่ผงปรุงรส ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป โรยผักเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เย้ ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้